ตาย ตายตายตาย ตาย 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 ตายแล้วตาย ตาย
Kak ramai.
ตายตาย ตาย ตายตายตาย ตาย ตาย ตายแล้วตาย
Kak ramai.
ตายตาย ตาย ตายตายตาย ตาย ตาย ตายแล้วตาย ตาย
Kak ramai.
ตายตาย ตาย ตายตายตาย ตาย ตาย ตายแล้วตาย ตาย
Kak ramai.
ตายตาย